นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องกลับมาถึงแล้ว นี่คือบรรยากาศการทำงาน อันนี้น้องบิวนะครับ อันนี้จวดที่สุดนะครับ กับน้องไม้ทุนน้องไม้ นี่คนที่เฮ็ดเร็วนะครับ ผมนี่บ่เร็ว อันนี้เร็วมากเลยนะครับทำเร็วมาก ทำเร็วนะครับ นี่น้องไม้สายจวดนะครับนี่ ขนาดร่างกายบ่สมบูรณ์นะครับ น้องก็เจ็บออดๆแอดๆแต่ว่าของจวดนี่ กับคนนี้นะครับสูสีกันนะครับ กินกันบ่ลงนะครับ คันเป็นผมอยู่ตรงกลางนี่โอ้ คันเป็นเฮือนี่กับผมอยู่ท้ายมันเห็นว่าเลี้ยวละหางยางมาเลี้ยวละนี่เห็นว่านี่ โอ้โพดโพดโพดนะครับนี่ครับ บรรยากาศอันนี้คือป่าพริกนี่พริกแอปเปิลน้องก็สิพันยอดนะครับ เอาไม้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับผม นี่นะครับ การทำงานอยู่ประเทศอิสราเอลนะครับ ผมในคำมามาสิละครับ จวดคือเก่าพี่น้อง กราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนพ้อผมคือเก่าเชฟนกแก้วสายฟูดการกินบ่เฮ็ดให้จ่อยนะครับ มากับช่องแรปเปอร์การเกษตรนะครับ ก่อนที่พ่อแม่พี่น้องสิรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องแรปเปอร์การเกษตรได้ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆนะครับ ให้กับผมเฮ็ดคลิปดีๆมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ เมื่อนี้กะเมื่อวานนี้หยุดนะครับเมื่อนี้กะมาทำงานปกตินะครับนี่ครับ นี่ครับเมื่อนี้ก็ไปพันยอดบักพริกคือเก่านะครับผม นะครับบัดนี้ก็สิทำการนี่ขึ้นรถไถแล้วครับ รถเฮาก็จะได้ออกเดินทางนะครับมื้อนี้นายจ้างเขา6 โมงนะครับ ก็เริ่มขยับมาเรื่อยๆนะครับ ขยับเวลามาเรื่อยๆนะครับ จาก6 โมงครึ่งก็มาเป็น6 โมงแล้วก็สิเป็นตี 5 ครึ่งนะครับ อีกสเต็ปหนึ่งนะครับผม แล้วก็สิพาพี่พาน้องชมบรรยากาศนะครับ ก่อนไป ทำงานนะครับ เขาค้ำพม่านะครับ หมากพริกนะครับหมากพริกแอปเปิลนะครับผม หรือว่าภาษายิวเขาฮ้องว่าปินเปิ้ลนะครับผมนี่ครับ อันนี้สิพาพี่พาน้องเบิ่งบรรยากาศโดยรวมนะครับ ว่าเป็นจั่งใดนะครับผม นี่นะครับ บรรยากาศโดยรวม ก่อนที่รถสิออกเดินทางนี่รถออกเดินทางแล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็น้องเอกนะครับ น้องเอกกี้นะครับ นะครับ รถก็เริ่มนะครับ ออกเดินทางแล้วนะครับ พี่น้อง นี่ครับ เดินทางไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ ออกจากบ้านไปนะครับ ก็ค่อนข้างที่สิเหยียบอย่างรุนแรงนะครับรถก็ได้ ครับ อันนี้ก็เพิ่นสิไปเก็บหมากพริกนะครับคันนั้นนะครับ แบ่งกันไปนะครับเพิ่นไปเฮ็ด คนละทีคนละทางอันนั้นก็นายจ้างนะครับเดี๋ยวก็ตามก้นไปอย่างรวดเร็วนะครับนายจ้าง เพิ่นเป็นห่วงลูกน้องนะครับ เพิ่นก็ต้องตามไปนะครับพกปืนข้างตัวตลอดนะครับ นายจ้างก็ได้นะครับ พกปืนข้างตัวตลอดนะครับ อันนี้ก็คือบ้านนายจ้างพี่น้องอันนี้ บ้านนายจ้างนะครับ นะครับ นี่บรรยากาศ ตอนเช้าๆนะครับนี่ ไปแล้วนะครับ ไปทำการนี่ครับคือเก่านะครับ ไป พันยอดบักพริกนะครับผมบรรยากาศอันนี้ หลังบ้านกับเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ตื่นนะครับ นี่ครับ รถก็ค่อนข้างที่สิเหยียบจวดจัดจักหน่อยนะครับ พี่น้องเพราะว่าบ้านนี้เพิ่นมัก เร็วๆนะครับ ช้าๆบ่ดีนะครับ นายจ้างก็ตามไปแล้วครับคุณตามคันนั้นไปนะครับพอตามคันนี้ไปอารักขาคันนั้นนะครับ นะครับ บรรยากาศนะครับ สวัสดียามมื้อเช้านะครับ ภาษาฮิบริดนะครับกับโบเกโตบนะครับโบเกโตบคือสวัสดีตอนเช้านะครับคำว่าทักทายกันกับอาลันนะครับอาลันก็แปลว่าสวัสดีนะครับ คันสวัสดีช่วงหลังจากเที่ยงไปก็ชโลมนะครับแปลว่าชโลมนะครับ ถามว่าคุณสบายดีบ่นะครับ ถามผู้ชายนะครับให้ถามว่ามัชโลมค่านะครับ ถามแม่หญิงให้ถามว่ามัชโลมเมกนะครับผม คันเฮาสบายดีก็ตอบว่า ฮาโกนเบเซเดอร์นะครับบ่ซั่นก็โตฟเมโอแล้วก็ตามได้ด้วยว่าโตดาขอบคุณมากนะครับผม นี่ครับก็ได้นิดหน่อยนะครับ16 ปีแล้วครับ ลืมไปเบิดละภาษาก็ได้พี่น้องเอ้ยนี่ครับ บรรยากาศนี่ เบิ่งรถ เหยียบอย่างเดียวนะครับ พี่น้อง อันนี้ก็เป็นอีก แคมป์หนึ่งนะครับ เป็น โรงงานอันคัดส้มนะครับ อันนี้ก็คือป่าหมากส้มนะครับ ส้มเขียวหวานนะครับ อันนี้ก็เป็นป่าอินทผลัมนะครับ พี่น้องนี่ต้นอินทผลัมนะครับ อินทผลัมบรรยากาศสำหรับประตูโมชามนี่ก็ต้องใช้นะครับ สัญญาณ GPS นะครับ ในการเปิดประตูนะครับ เปิดปิดประตูนะครับใช้สัญญาณ GPS นะครับผม นี่ครับพี่น้องบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับเช้ามืดเลยนะครับคันเช้ามืดนี่อยู่นี่เขาฮ้องว่ามุกดำนะครับ มุกดำก็คือเช้ามืด นี่ครับ นี่รถก็แล่นไปแล่นมานะครับ นี่พวกนี้ก็เป็นต้นอินทผลัมเลยเลี้ยงลาบซาบเนี่ยป่าอินทผลัมนะครับ ถ้าไปขึ้นไปพุ่นก็เป็นกาซานะครับฉนวนกาซานะครับขับขึ้นไปพุ่นนะครับ นี่บรรยากาศนะครับ ป่า อันนี้เป็นป่าหมักนาวนะครับแต่ยังมืดอยู่นะครับ ช่วงบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ ไปทำงานนะครับ พี่น้อง นะครับ ชีวิต แรงงานไทยในต่างแดนนะครับ ถามว่าอิสราเอลนะครับก็เน้นย้ำเสมอนะครับ ถึงสิมีสงครามนะครับ แต่ว่า ชาวยิวนะครับ เพิ่นก็ใช้ชีวิตแบบปกติเรียบง่ายของเพิ่นคือเก่านะครับ เพราะว่าเรื่องสงครามมันก็เป็นเรื่องของทหารนะครับสำหรับ แรงงานไทยเขาก็ทำงานปกตินะครับ เสียงระเบิดตุ้มตามตุ้มตามนี่ก็คือเป็นเรื่องปกตินะครับ ของประเทศอิสราเอลนะครับ ถ้ามันเงียบนะก็คือเป็นเรื่องที่ผิดปกติหลายนะครับ พี่น้องนะครับ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อพี่น้องสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ จากช่องแรปเปอร์การเกษตรของเฮานะครับ ก็หาสาระดีๆ นะครับ มาฝากพี่ฝากน้องนะครับผม วันนี้ก็สิเตรียมตัวนะครับ ไปทำงานก่อนนะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็กราบสวัสดีครับ